สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พบกันในหัวข้อขันธ์ห้าคืออะไรนะคะ สืบค้นในเว็บวิกิแล้วเนี่ย เขาบอกว่าขันธ์ห้าคือส่วนหนึ่งๆของรูปกับนามที่แยกออกจากกันเป็นห้ากองนะคะ ขันธ์เนี่ยมันแปลว่ากองเนาะ พอขันธ์ห้าปุ๊บก็แปลว่าห้ากองนะคะ เอ่อ ให้สังเกตคำว่ารูปกับนามนะคะ ในที่นี้คือรูปธรรมกับนามธรรมนั่นเอง ทำความเข้าใจง่ายๆเนาะ เอ่อ ห้ากองนี้ประกอบไปด้วยอะไรบ้าง อ่า ข้อแรกคือรูปนะคะ รูปใน ในที่นี้ก็คือกายหรือร่างกายนั่นแหละเนาะ คือมองเห็นเป็นรูปธรรมอะนะคะ ส่วนเวทนาเนี่ยคือความเสวยอารมณ์ค่ะ ความ เขาใช้คำว่าความเสวยอารมณ์ รู้สึกเป็นยังไง สุขทุกข์เนาะ สุขทุกข์หรือเฉยเฉย มีทั้งหมดสามอย่างด้วยกันเนาะ สุขทุกข์หรือเฉยเฉยนะคะ เดี๋ยวขยายความให้ฟังเนาะ อ่า ทีนี้สัญญา สัญญาคือความจำได้หมายรู้ค่ะ ก็คือความจำได้นั่นแหละนะคะ ว่า เอ้ย เราเคยเห็นคนนี้ เราเคยรู้สึกแบบนี้นะคะ จำได้หมายรู้ อ่า ขยายความก็อาจจะเป็นรูปรสกลิ่นเสียง และความรู้สึกเนาะ อ่า รูปรสกลิ่นเสียงเนาะ แล้วก็ความรู้สึกด้วยนะคะ อ่า ทีนี้ เอ่อ สัง- สังขารนะคะ สังขารคืออะไร สังขารก็คือสภาพปรุงแต่งของจิตนั่นเองเนาะ ความคิดปรุงแต่งอะนะคะ ความคิดปรุงแต่ง อันนี้ตัวร้ายมากนะ ตัวร้ายมากเนาะ เช่น เอ่อ ความคิดปรุงแต่งก็คือ เอ่อ เห็นคนนี้จำหน้าคนนี้ได้ มันเคยทำร้ายเรานะ ทำให้เรารู้สึกไม่ดีนะ เราก็ เอ่อ รู้สึกทุกข์ถูกไหม เวทนาคือทุกข์เนาะ พอ เอ่อ ปรุงแต่งก็คือบอกว่าคนนี้มันไม่ดี คนนี้มันเลว หรือคนนี้มันเป็นคนใจร้ายอะไรแบบเนี้ย อันนี้คือเราปรุงแต่งให้เขาเสร็จเลยนะคะ อันนี้คือความคิดที่ปรุงแต่ง ส่วนวิญญาณเนี่ย วิญญาณก็คือเป็นการรับรู้อารมณ์ค่ะ เหมือนมันคือธาตุรู้อะนะคะ อืม รับรู้อารมณ์ทางไหนล่ะ อันเกิดจากตานะ คือเหมือนอัตยนะอะนะคะ ตา หู จมูก ลิ้น กายใจ อ่ะ ทีนี้ให้ดูอย่างนี้เนาะ ตัวรูปเนี่ยก็คือรูปธรรมถูกปะ ส่วนสี่ตัวเนี้ยก็เป็นนามธรรมนะคะ อ่า อันนี้คือรูปนะ อันนี้เป็นนามธรรมนะคะ เอ่อ เขาบอกว่ามนุษย์เนี่ยเกิดขึ้นมาเนี่ยประกอบไปด้วยอะไร ธาตุทั้งสี่และขันธ์ทั้งห้า อ่า อย่างนี้ละกัน ธาตุทั้งสี่ก็คืออะไรอ่ะ ดินน้ำลมไฟนะคะ ดินเนี่ยคืออะไร อวัยวะต่างๆในร่างกายเนาะ เช่นผมเล็บฟันกระดูก เยื่อในกระดูกปอดตับอะไรประมาณนี้ พวกนี้เป็นธาตุดิน ส่วนธาตุน้ำเนี่ยก็จะเป็น เอ่อ ของเหลวในร่างกายใช่ไหม พวกน้ำเลือดน้ำหนองเหงื่อต่างๆนะคะ ลมเนี่ยก็เป็นอะไร ลมที่เราอาศัยหายใจอยู่ เราใช้หายใจอยู่นะคะ ส่วนธาตุไฟเนี่ยก็เป็นไฟที่อยู่ในร่างกาย ช่วยให้เรา เอ่อ ร่างกายเราอบอุ่น แล้วก็เผาผลาญอาหารที่เรากินไปเนาะ อันนี้คือธาตุทั้งสี่นะคะ มาบวกกับขันธ์ห้าเนี่ย ขันธ์อีกห้าขันธ์เนี่ย ก็คือมนุษย์เราถูกไหม อ่า ก็อันนี้ขยายความให้เห็นภาพว่าตัวเองเนี่ย มนุษย์เราประกอบไปด้วยธาตุทั้งสี่แล้วก็ขันธ์ทั้งห้าเนาะ ทีเนี้ยถ้าเราเข้าใจการทำงานของขันธ์ทั้งห้าเนี่ย ยกตัวอย่างเช่น เออเรามีรูปแล้วถูกปะ อ่า เรามี เรามีรูปนะ ให้ดูการทำงานของมัน เรามีรูปปุ๊บ อ่า กาย ร่างกายใช่ไหม เราเกิดอะไรมากระทบหน่อยหนึ่ง เราเห็นและมองเห็นจากภายนอกใช่ไหม ร่างกายเรามองเห็น วิญญาณเนี่ยเป็นธาตุรับถูกปะ เป็นธาตุรู้ นะคะ พอวิญญาณรับรู้อารมณ์มาปุ๊บ ทำไงอ่ะ เออ เราเห็นวิญญาณรับรู้เสร็จปุ๊บ ก็อาจจะเกิดอะไร เกิดเวทนาขึ้นมา เฮ้ย เรารู้สึกทุกข์ หรือรู้สึกถูกสุขกับเรื่องนั้นๆเนาะ พอรู้สึกเสร็จ ทำไงต่อ เราก็ปรุงแต่งนะ เราก็อาจจะปรุงแต่งถูกปะ อ่า เราอาจจะปรุงแต่ง ว่า เฮ้ย เห็นเหตุการณ์นั้นแล้วเราทุกข์จังเลย เห็นหน้าคนนี้แล้วเราทุกข์จังเลย เพราะว่าอะไร เพราะเราอาจจะจำได้เนาะ อ่า เราอาจจะจำได้หมายรู้ของเขา แล้วเราก็เลย ปรุงแต่งว่าเรา คนนี้เป็นคนไม่ดีใช่ป่ะ อ่า คนนี้เป็นคนไม่ดี มันก็ทำงานเชื่อมโยงกันค่ะ พอรูปมาเสร็จ รูปมาก็มาวิญญาณถูกป่ะ อ่า มีรูปรับรู้ อ่า ใช้ร่างกายเรารับรู้และวิญญาณเป็นตัวเป็นจิต เป็นธาตุรู้รับรู้อารมณ์ความรู้สึกปุ๊บ เรารู้สึก จำได้ว่าเขาคือใคร มีความหมาย เอ่อ มีความจำได้หมายรู้ทันที เราก็เลยเกิดความสุขความทุกข์ หรือเราอาจจะเฉยๆ แต่ถ้าเราทุกข์ เราอาจจะปรุงแต่งต่อถูกป่ะ ปรุงแต่งทางจิตต่อว่า เฮ้ย คนนี้เป็นคนไม่ดี คนนี้เราไม่ชอบ อะไรประมาณนี้เนาะ เราอาจจะลงมือทำอะไรเขา หรือว่าทำร้ายร่างกายเขาอะไรเงี้ย ถ้าเราเบรกไม่ทันถูกไหม แต่ถ้าสมมติว่าเราตัดวงจรได้เลย เราตัดวงจรพวกนี้ไปได้เลยอะ ด้วยตัวเองอะ ใช่ไหม มันก็จะไม่เกิดถูกปะ มันก็จะไม่เกิด เอ่อ วงจรของการที่เรานำมันมาเป็นอุปทานขันธ์ห้า อืม ใช้คำนี้ เอ่อ เขาบอกว่า ตัวพวกนี้มันยังไม่เป็นอุปทานเนาะ แต่พอเราบวกกับกิเลสเข้าไปอะ อืม มันก็จะกลายเป็นอุปทานขันธ์ห้านั่นเองนะคะ มันเกิดการยึดมั่นถือมั่นเป็นไปตามอำนาจกิเลสที่ ที่มันเกิดขึ้นในตัวเรา ถ้าเรามองไม่ทันเนี่ย เราจับไม่ทัน เรา เราเบรกตัวเองไม่ทันเนี่ย มันก็ทำให้อะไร เกิดการกระทำหรือว่ากรรมอะไรสักอย่างที่เราแสดงออกออกมาถูกไหม ดังนั้นหรือเราอาจจะเกิดความรู้สึกยึดมั่นถือมั่นอะไรต่างๆ รู้สึก อ่า รู้สึกทุกข์นะ เอ่อ ปรุงแต่งจิตให้เรายิ่งหนักหน่วงเข้าไปอีกไม่เบาสบายนะคะ อันนี้มันก็คือที่มาของทุกข์ทั้งหมดเลย ถ้าเราสามารถจับตัวเองได้ทัน แล้วเราเข้าใจไตรลักษณ์อะว่าทุกสิ่งเนี่ย ทุกสิ่งเนี่ยเกิดขึ้นอะ ใช่ป่ะ ตั้งอยู่แล้วดับไปอะ อืม เอ๊ะ ตอนนี้โกรธนะ เดี๋ยวก็ดับไปแล้ว ถูกไหม ก็เราก็จะเห็นความเป็นธรรมชาติไง ถูกปะ เห็นความเป็นธรรมชาติของจิตอะ อืม ถ้าเห็นความเป็นธรรมชาติว่าทุกสิ่งเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปแล้วอะ เราก็จะอะไร วางได้ไว ถูกไหม คือเราก็จะยอมรับแล้วก็วางได้ไว ดังนั้นเนี่ย ถ้าเราทำความเข้าใจการทำงานของขันธ์ห้าพวกนี้แล้วเนี่ย เราก็อาจจะเอาไปผนวกกับ เอ่อ ความเข้าใจไตรลักษณ์ แล้วก็ทำให้เราอะ เราอาจจะไม่ได้พ้นทุกข์ทัน- ทันทีหรอกนะ แต่เราเบรกตัวเองได้ไวมาก ปล่อยวางได้ไวมากนะคะ วันนี้ก็ฝากเรื่องขันธ์ห้าไว้ประมาณนี้ก่อน ถ้ามีคำถามอะไรก็สามารถถามได้เลยเนาะ ถ้าอธิบายสับสนอะไรยังไงต้องขอ เอ่อ อภัยด้วยนะคะ เพราะว่าไม่ อาจจะไม่ได้รู้ลึกทั้งหมดทั้งมวล แต่ว่าเอาความเข้าใจที่ตัวเองศึกษามาเนี่ย แล้วเอามาเล่าให้เราฟังเนาะ คือหวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ โอเค ขอบคุณมากค่ะ